สั่นนะครับมือสั่น ปุยฝ้าย ห่างจากพื้นดินเอวอะประมาณเอวอะนี่นี่นี่ โอ้โห รูเลย หล่นก็มีนะหล่นใช้ไม่ได้ละ นี่เห็นไหม โอ้โห กระท้อน ในสวนลำไย ลำไยก็ได้ได้ดูเก็บเกี่ยวแล้ว นะให้ดูตรงนี้นะ ลำไย ในสวนข้าวโพด เห็นไหม สวนข้าวโพดกับลำไยห่างกันหนึ่งฟุต สวนข้าวโพดสวนลำไย อยู่ในนาข้าว เห็นไหมโอ้โห โอ้ดูดูดูก่อน ดูอากาศอู้ ปลาเล็กปลาน้อยครับปลาเล็กปลาน้อย ยิบยิบยิบ โอ้โหเห็นไหมฮะ บรรยากาศที่สวนจะเป็นแบบนี้ นะครับ ข้าวก็ ห้าไร่ไม่เยอะ พอกิน นะครับ ให้ชมบรรยากาศแบบนี้นะครับ ข้าวโพดก็กำลังจะให้ผลผลิตนะครับ ลำไยติดติดกันเลย เหนื่อยเหนื่อยเดินเขาวันนี้ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอ เพียงแค่นี้ ชาญวิทย์คนบ้านป่า สวัสดีครับ